พูดง่ายหน้าด้าน เอาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออก กลายเป็นว่า ไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้กระทำความผิดแทน แล้วก็ลงนามโดย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นี่คือหลักฐาน อย่างชัดแจ้งว่าการจะฝัง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่ให้กลับคืนมาเป็นตำรวจอาศัยอำนาจของผบ.ตร.ที่ไม่มีการตรวจสอบความจริงว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกี่ยวข้องกับการลักข้อสอบไหมเราหวังว่าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองจะให้โอกาสพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าในประเทศไทยปัจจุบันนี้ถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะเป็นอย่างไรก็ช่างแต่ก็เรื่องการทำงานในตำแหน่งหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดีคนหนึ่งเลย หลายๆอย่างเนี่ยได้พูดคุยกัน แนวความคิดต่างๆเป็นเรื่องที่เราก็หวังว่ามีโอกาสกลับมาสูง รอศาลปกครองสูงสุดชี้ว่าการให้ออกจากราชการชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่นานเกินรอ ผมเชื่อว่าจะมี ข่าวดีสำหรับพี่โจ๊กบ้าง
เรื่องใหญ่วงการสีกากี คดีข้อสอบจุฬาพลิกล็อก บิ๊กโจ๊กพ้นผิด ตำรวจไซเบอร์ หน้าแตกยับ เพราะหลักฐานใช้เอาผิดไม่ได้ ใครจะไปคิดว่ามหากาพย์โกงข้อสอบนิติศาสตร์จุฬาที่ถูกโหมโรงอย่างดุเดือด ว่าจะมีชื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโผล่เป็นตัวละครหลัก สุดท้ายกลับกลายเป็นมุกตลกไม่ฮาที่ทำเอาตำรวจไซเบอร์ถึงกับหน้าแตกยับ เพราะหลักฐานที่ขุดคุ้ยมากลับกลายเป็นหมันใช้เอาผิดไม่ได้ จุดแตกหักวันที่ 17 เมษายน 2568 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผบ.ตร.ได้ออกคำสั่งด่วนฉบับที่ 336/25/68 เพื่อแก้ไขรายชื่อผู้ต้องหาคดีนี้ หลังจากตรวจสอบแล้วพบว่ารายชื่อผู้ถูกกล่าวหาใหม่มีเพียง 3 คน ได้แก่ ด็อกเตอร์ผู้หญิง ชื่อขออุบไว้ แต่ข่าววงในแซวว่าเป็นเจ๊สายวิชาการ และตำรวจยศนายพันอีก2นาย ที่ตอนแรกเหมือนเป็นตัวประกอบ แต่ตอนนี้กลายเป็นพระเอกตัวร้ายของเรื่องแทน ที่สำคัญไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊ก นั่นหมายความว่าชื่อของพลตำรวจเอกถูกถอดออกจากสารบบข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ วงในเล่าว่าตอนแรกตำรวจไซเบอร์บางคน ดีใจจนแทบเปิดแชมเปญที่ได้ลากชื่อบิ๊กโจ๊กเข้ามาในคดีนี้ หวังโชว์เหนือให้เป็นข่าวใหญ่ แต่พอเจอหลักฐานจริงๆ กลับโอ๊ะสนั่น จนโดนสังคมตั้งคำถามว่านี่สอบสวนหรือตั้งใจกลั่นแกล้ง นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ถึงกับออกมาสับแรงว่าการกระทำแบบนี้คือการกลั่นแกล้งทางกฎหมาย ชนิดที่คิดว่าบิ๊กโจ๊กจะล้ม แต่กลายเป็นบูมเมอแรงฟาดหน้ากลับเต็มๆ นี่คือเกมการเมืองในสีกากี คดีนี้ไม่ได้เป็นแค่โกงข้อสอบธรรมดา แต่กลายเป็นเวทีห้ำหั่นระหว่างขั้วอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่กำลังหาทางตัดแข้งตัดขาบิ๊กโจ๊ก การที่ชื่อหลุดออกไป แปลว่าแผนล้มโต๊ะไม่สำเร็จ และยิ่งทำให้บิ๊กโจ๊กกลายเป็นผู้ถูกกลั่นแกล้งแทน แม้จะมีข่าวฉาวรายวัน แต่ครั้งนี้ถือเป็นแต้มต่อสำคัญ เพราะชัดเจนว่าเขาถูกใส่ร้ายมากกว่าจะทำผิดจริง กระแสในโซเชียลเริ่มเปลี่ยน จากโจมตีไปเป็นสงสาร ขั้วตรงข้ามที่หวังใช้คดีนี้เป็นหมากเด็ด ตอนนี้กำลังโดนตีกลับ ต้องรีบหามุกใหม่มาโจมตี มิฉะนั้นอาจถูกมองว่าเป็นหมาลอบกัด ใครที่ติดตามข่าวใหญ่คดีข้อสอบนิติศาสตร์จุฬาคงจำได้ว่าตอนแรกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาแถลงข่าวเสียงดังฟังชัด ว่ามีชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กเข้าไปพัวพันกับขบวนการโกงข้อสอบทำเอาคนทั้งประเทศอ้าปากค้าง บ้างก็ด่า บ้างก็ตกใจ คิดว่าพระเอกวงการสีกากีคงใกล้ถึงจุดจบ แต่ล่าสุดพลิกล็อกแรงกว่าโอลิมปิกอีก เมื่อมีคำสั่งแก้ไขสำนวนใหม่ ลบชื่อบิ๊กโจ๊กออกไปจากผู้ต้องหาแบบดื้อๆ และโยนความผิดไปให้ด็อกเตอร์ผู้หญิงหนึ่งราย และตำรวจยศนายพันอีกสองนาย แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบกัน คำถามที่ประชาชนทั้งบ้านทั้งเมืองอยากรู้คือทำไมตอนแถลงข่าวพาดพิงบิ๊กโจ๊กถึงแถลงซะใหญ่โต แต่พอแก้ไขสำนวนเอาชื่อเขาออก กลับทำเป็นเงียบกริบซะอย่างนั้น นี่เหมือนร้านหมูกระทะ ที่ตอนเชิญลูกค้าเข้าร้านเปิดเพลง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีก แต่พอตอนเก็บเงินคิดเพิ่มค่าทิชชู่กับน้ำแข็ง กลับกระซิบเบาๆ เหมือนไม่อยากให้ใครได้ยิน การที่ชื่อบิ๊กโจ๊กโผล่มาในคดีนี้ตั้งแต่แรกทำให้คนจำนวนไม่น้อย เชื่อว่านี่คือมุกการเมืองในเครื่องแบบที่หวังใช้คดีข้อสอบมาล้มเขา แต่สุดท้ายกลับโป๊ะแตก เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ และนั่นหมายความว่ากระบวนการกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กในคดีนี้ ล้มเหลวไม่เป็นท่า คำถามใหญ่คือ ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังรีบสรุปก่อนจะสืบจริงแบบนี้ และประชาชนจะเชื่อมั่นได้อย่างไร ความเสียหายต่อชื่อเสียงของบิ๊กโจ๊กใครจะชดใช้ หรือคิดว่าขอโทษในใจก็เพียงพอแล้ว ภาพลักษณ์บิ๊กโจ๊กในสายตาประชาชนตอนแรกคือผู้ต้องหา แต่ตอนนี้กลายเป็นเหยื่อที่ถูกกลั่นแกล้ง จากมุมลบกลายเป็นแต้มบวกให้บิ๊กโจ๊กแบบฟรีๆ เพราะเขาได้บทบาทคนถูกกลั่นแกล้งโดยระบบ ขณะที่ขั้วตรงข้ามที่หวังอยากเห็นบิ๊กโจ๊กจบชีวิตการเมืองในเครื่องแบบ ต้องเจอบูมเมอแรงที่แรงกว่า ตีกลับมาใส่หน้า ต่อไปถ้าจะเล่นงานบิ๊กโจ๊กคงต้องหาหลักฐานที่แน่นกว่านี้ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นละครตลกคาเฟ่ซ้ำซาก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยากจะแถลงข่าวอะไร ควรเช็คสำนวนให้ชัวร์ไม่งั้นจากที่จะได้หน้าอาจจะได้หน้าแตกแถม และที่สำคัญที่สุด ถ้าแถลงผิดก็ควรแถลงแก้ให้ดังเข้าตอนแรก ไม่ใช่เงียบเหมือนเอาเทปพันปากประชาชน ทางด้านพลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์1เปิดเผยความคืบหน้าว่า พนักงานสอบสวนสอท1ได้จัดทำสำนวน และมีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหา 3 คน ได้แก่ดรผู้หญิง1ราย และตำรวจยศนายพันอีก2นาย พร้อมส่งให้อัยการดำเนินคดีต่อเรียบร้อยแล้ว และเมื่อผู้สื่อข่าวซักว่า มีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องไหมคำตอบคือไม่มี ยืนยันว่าเรื่องทำกันตรงไปตรงมา ถ้ามีหลักฐานถึงใคร ก็เอาผิดถึงคนนั้น แปลว่าจากเวทีโชว์ข่าวใหญ่ที่ครั้งหนึ่งมีชื่อคนดังในเครื่องแบบถูกพาดพิงอย่างใหญ่โต ตอนนี้ภาพรวมคดีถูกย่อให้เหลือเพียง 3 ผู้ต้องหาตามสำนวนของสอท1หากมองแบบละคร ตัวประกอบบางคนที่ถูกเรียกเข้าฉากครั้งก่อน ถูกถอดบทออกเงียบๆ แต่คนดูอย่างประชาชนยังคงสงสัยว่าทำไมฉากเปิดใหญ่ แต่ฉากปิดกลับเงียบ การที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้อง และส่งให้อัยการ แปลว่าเบื้องต้นเห็นว่ามีพยานหลักฐานในระดับที่ควรให้ศาลพิจารณา แต่สุดท้ายการตัดสินใจขั้นถัดไปอยู่ที่อัยการ อาจรับฟ้อง ส่งคืน เพิ่มเติม หรือไม่เห็นควรสั่งฟ้องก็ได้ กระบวนการยังไม่ถึงคำพิพากษาเด็ดขาด การแถลงข่าวเชิงให้ข่าวชื่อใหญ่ ก่อนมีความชัดเจน อาจทำลายความเชื่อมั่น หากสุดท้ายต้องแก้สำนวนหรือถอนชื่อ ก็ต้องมีการชี้แจงสาธารณะให้ชัดว่า เหตุใดจึงเกิดความคลาดเคลื่อน เพื่อคืนความเป็นธรรมทั้งต่อผู้ถูกกล่าวหา และต่อประชาชน แม้บันทึกสำนวนไม่รวมชื่อบุคคลบางคน แต่ความเสียหายทางชื่อเสียงเกิดขึ้นแล้ว หากประชาชนรับรู้ว่ามีการสื่อสารที่เร่งรีบหรือสับสน อาจส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของหน่วยงาน จนต้องมีมาตรการชัดเจนในการตรวจสอบภายใน และปรับปรุงแนวปฏิบัติการแถลงข่าว เอาเฮ้ย ตอนแรกออกมาแถลงการเสียงดังฟังชัด เหมือนมั่นใจล้านเปอร์เซนต์ว่ามีนายพลตำรวจพัวพันกับคดีโกงข้อสอบ แต่พอเอาเข้าจริง กลับถอดชื่อบิ๊กโจ๊กออกจากสำนวนเฉยเลย คำถามคือทำไมไม่สืบสวนให้รอบคอบก่อนทำไมไม่ตรวจสอบให้แน่ชัด ก่อนจะโยนชื่อใครลงในข่าวใหญ่ระดับประเทศ เพราะการออกมาพูดแบบนั้น เท่ากับเอาชื่อเสียงของคนทั้งคนไปแลกกับดราม่า 5 นาทีบนหน้าสื่อ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่า นี่ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดธรรมดา แต่มันคือขบวนการกลั่นแกล้งที่ถูกจัดวางมาอย่างจงใจ เพื่อล้มบิ๊กโจ๊กไม่ให้กลับคืนสู่เส้นทางตำรวจอีกต่อไป ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกมนี้สำเร็จบิ๊กโจ๊กก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นนายพลโกงข้อสอบแบบไม่ต้องสืบอะไรแล้ว แม้ภายหลังจะพิสูจน์ว่าไม่ผิด แต่ชื่อเสียงก็เสียหายจนยากจะฟื้นคืน นี่มันไม่ต่างจากการประหารทางสังคมเลย งานนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเปิดปากแรง ยืนยันว่าบิ๊กโจ๊กไม่ว่าจะอย่างไรก็ยังเป็นตำรวจที่ประชาชนพึ่งพาได้ เป็นนายตำรวจที่สร้างคุณประโยชน์ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริง ไม่ใช่ตัวร้ายตามที่ถูกใส่ร้าย และที่เด็ดสุด นายอัจฉริยะยังหลุดปากว่า อีกไม่นานจะมีข่าวดีเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กอย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นการหยอดเรื่องหักมุมให้สังคมลุ้นต่อว่า ข่าวดีที่ว่านั้นจะเป็นการกลับคืนสู่วงการตำรวจ หรือก้าวกระโดดไปสู่บทบาทใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม กลยุทธ์สกปรกในวงการสีกากี การกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานแน่น คืออาวุธเก่าแต่ใช้ได้ผลเสมอในสงครามอำนาจ แต่ครั้งนี้พลาด เพราะสุดท้ายต้องแก้สำนวนถอดชื่อบิ๊กโจ๊กออกมาทำให้จากที่จะล้มเขากลายเป็นปั้นให้เขาเด่นกว่าเดิมซะอย่างนั้น ตอนแรกคือผู้ต้องสงสัย แต่เมื่อชื่อถูกลบออกไป กลายเป็นเหยื่อผู้ถูกกลั่นแกล้ง จากมุมมองประชาชนบิ๊กโจ๊กไม่ใช่แค่ผู้รอด แต่คือผู้ที่กดขี่โดยระบบทำให้ได้คะแนนความเห็นใจเพิ่มมหาศาล ขณะที่คำพูดของนายอัจฉริยะคือ ตัวอย่างที่ทำให้สังคมลุ้นต่อไป ข่าวดีนั้นอาจหมายถึงการกลับมาของบิ๊กโจ๊กในบทบาทสำคัญ หรือการได้ตำแหน่งเบอร์หนึ่งของรั้วปทุมวัน และหากข่าวดีนั้นจริง บทบาทของคนที่เคยกลั่นแกล้ง อาจกลายเป็นตัวตลกในวงการก็ได้ และก่อนจะยิงปืนใหญ่ใส่ใคร ควรตรวจสอบว่ากระสุนที่ใส่เข้าไปเป็นลูกจริง ไม่ใช่ลูกน้ำ เพราะผลที่ตามมาคือ ไม่เพียงยิงไม่โดนเป้า แต่ยังเด้งกลับมาระเบิดใส่หน้าเองเต็มๆ